ประชาไทนิวออนไลน์ครับ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน จัดเสวนากาแฟทิศทางการพัฒนาเด็กและเยาวชนคนน่าน ขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษาในจังหวัด เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 เวลา 7 นาฬิกา ณ ห้องประชุมพุทธบูชา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ตำบลฝายแก้ว อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่านจัดเสวนากาแฟทิศทางการพัฒนาเด็กและเยาวชนคนน่านโดยมีนางณัฐวิภรณ์ จันตพรหมมาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน พร้อมด้วยนางพัฒนันท์ พิพินวงศ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ให้การต้อนรับสื่อมวลชนจังหวัดน่าน เพื่อร่วมเสวนาพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนคนน่าน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาผู้เข้าร่วมเสวนากาแฟสพม.น่านนายพิพัฒน์ ศัสดีแพงประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านนายบุญยงสดสะอาดนายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดน่าน นางสาววรินทร์เพชรเจริญ สำนักข่าวไทยอสมท และนายสันเพชรปุละบริษัทไฟฟ้าหงลาจำกัด หัวหน้าสำนักงานน่าน รวมถึงภาคีเครือข่ายสื่อมวลชนภายในจังหวัดน่านทำให้เกิดการขับเคลื่อนงานทั้งระบบโดยมีประเด็นหารือและร่วมเสวนาวัตถุประสงค์และความสำคัญของกิจกรรมเสวนากาแฟเพื่อสร้างพื้นที่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในบรรยากาศที่เป็นกันเอง โดยเฉพาะ ภายในบริบทของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาและเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมเสวนาพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างอิสระในประเด็นต่างๆ ดังนี้ ประเด็นที่ 1นโยบายจุดเน้นและวิสัยทัศน์ของสพม.น่านเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนการพูดคุยเกี่ยวกับแนวทางการพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืนโดยมุ่งมั่นการสร้างภาพการศึกษาและความร่วมมือกับชุมชน ประเด็นที่ 2 มุมมองของสื่อมวลชนต่อแนวทางการพัฒนาเด็กและเยาวชนจัดน่านแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างผู้ร่วมเสวนาและสื่อมวลชนเกี่ยวกับการสะท้อนความต้องการความคาดหวังและปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็กและเยาวชน ประเด็นที่ 3แนวทางที่ทุกท่านอยากให้สพม.น่านขับเคลื่อนเพื่อการพัฒนาการศึกษาในจังหวัด ประเด็นที่ 4 การส่งเสริมการรู้เท่าทันสื่อในโลกปัจจุบันการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการสร้างทักษะรู้เท่าทันสื่อในโลกดิจิทัลเพื่อเตรียมความพร้อมให้เยาวชนรับมือกับข้อมูลและการสื่อสารออนไลน์อย่างมีความรับผิดชอบ หลังจากนั้นได้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่านโดยมีพระราชนันทวชรบัณฑิตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงรองเจ้าคณะจังหวัดน่านประธานสงฆ์พร้อมพระสงฆ์จำนวน 9 รูปเจริญพระพุทธมนต์นางณัฐวิภรณ์ จันตพรหมมาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาประธานในพิธีจุดรูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยทอดผ้าบังสุกุลและนำแขกผู้มีเกียรติถวายจะปัจจัยเครื่องไทยธรรมในครั้งนี้ด้วย ประสิทธิ์ 2 เมืองแก่น
พยายามระดมทุนการช่วยเหลือนักเรียนเป็นจำนวนเงินที่ระดมทุนสองก็คือนักเรียนที่ประสบเหตุต่างๆนะคะเช่น เจ็บป่วยร้ายแรงหรือเสียชีวิตการถูกละเมิดสิทธิภัยจากความรุนแรงนะภัยที่กระทบต่อร่างกายจิตใจหลังๆเนี่ยค่ะแล้วก็ได้นำเรียนไปแล้วว่าทั้งท่านศึกษาด้วยนะคะว่าขอ
ทั้งองค์กรไม่ใช่เฉพาะเด็กนะคะตั้งแต่ผู้บริหารลงไปจนถึง บุคลากรนะคะแล้วก็เรื่องของคุณภาพที่
มีข่าวปุ๊บคือผมเป็นคนที่ผมจะคุยกับพี่เก่งตลอดว่าเวลาเห็นคลิปวิดีโอ ที่ มีเด็ก ชกต่อยทำร้ายอะไรกันอย่างเงี้ยอยากทราบว่าแนวทาง
จัดการตรงนี้ได้นะคะแล้วก็ตั้งวอลลุ่มนะคะเป็นศูนย์ความปลอดภัยของสพฐ.นะคะ คนที่จะรายงานข่าวตรงนั้นก็จะผู้ที่รับผิดชอบโดยตรง
ธรจังหวัดน่านนะคะพี่จุ้ยเรียนเชิญค่ะ
นะครับที่ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เรียนเชิญท่านได้กลับเข้าสู่ที่นั่งตามอัธยาศัยครับสุขุมครับ และเรียนเชิญท่านได้กลับเข้าสู่ที่นั่งตามอัธยาศัย
วัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน โอปชิตวานิรุชันติ โอปชิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโข อานิอุปัสสโมสุโข
กราบขอบพระคุณพระคุณ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
ภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิสังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุโมตัสสะภควะโตอะระหะโตสองถวายครับ กราบขอบพระคุณตัวแทนผู้มีเกียรตินะครับทั้ง9ท่าน น้อมถวายจตุปัจจัยครับ และกราบเรียนเชิญท่านได้กลับมาสู่ที่นั่งตามอัธยาศัย
การตังอิตายาสถานะสุปะกปะเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิจิตังปจิตัง
โพธิยาเลสักยานังตันติวัฏโน